สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับช่องยมหลวงพ่อสุดนะครับ วันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับ ก็เลยนำเหรียญหันข้าง ออกวัดกาหลงของหลวงพ่อสุดปี 2525 นะครับ มาแบ่งปัน แล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการดูเหรียญแท้นะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ข้อมูลการสร้างเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทอง ลมดำแล้วก็ลมน้ำตาล เนื้อพิเศษก็จะเป็น เนื้อเหรียญครุฑนะครับ เหรียญที่ผมนำมานี้ก็จะเป็นลมน้ำตาลกับลมดำนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นบล็อกนิยม บล็อกนิยมยังไงก็จะเป็นบล็อกรางคู่นะครับ นี่จะเป็นรางคู่ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมก็จะมา บอกเทคนิคนะครับ ว่าเบื้องต้นดูอะไรยังไงบ้าง อย่างแรกหน้าเหรียญนะครับ พอเราได้เหรียญมาปุ๊บ หรือว่าเพื่อนๆมีเหรียญก็สามารถดูตามกันไปได้เลยนะครับ ก็ ดูตรงลายกระหนกด้านบนนี้นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะนูนเป็นเม็ดขึ้นมานะครับ สักครู่นะครับ ก็จะนูนเป็นเม็ดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ ต่อมาเราก็จะ ดูเหรียญ เหรียญเป็นเหรียญปั๊มก็จะผิวก็จะตึงๆนะครับ จะจดจำเสือให้ดีนะครับ เพราะว่าเหรียญแท้กับเก๊เนี่ย ด้านหน้าเนี่ยสังเกตตรงเสือได้เลยนะครับ ก็ตรงกระหนกข้างล่างที่เป็นคล้ายๆตัว W เนี่ยครับ ต้องคมนะครับ ไม่หม่นนะครับ หางเสือจดจำให้ดีนะครับ ว่าของเก๊เนี่ยหางเสือก็จะเป็น ลาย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 นะครับ ตรงป้องหางเสือเนี่ยครับ ก็เป็นการแยกเบื้องต้นนะครับ จดจำหูเสือหน้าเสือแล้วก็ท้องเสือลักษณะเสือให้ดีนะครับ เพราะว่าของเก๊เสือจะคนละพิมพ์กันเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาด้านหลัง ด้านหลังนี้ก็จะเป็นบล็อกนิยมคือรางคู่นะครับ ดูยังไงรางคู่ รางคู่ก็ตรง 80 ปีเนี่ยครับ เพราะเหรียญนี้เป็นการสร้างให้หลวงพ่อสุด ในวาระที่อายุครบ 80 ปีนะครับ ตรงคำว่า 80 ปีนี้จะมีรางคู่ตัดผ่านเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ จะเป็นเส้นคมๆนะครับ ส่วนถ้าบล็อกธรรมดาก็จะไม่มีรางคู่ตัดผ่านนะครับ จะไม่มีเส้น2เส้นนี้ตัดผ่านนะครับ ต่อมา ดูหูเหรียญนะครับ ปิ้นธรรมชาตินะครับ เหรียญนี้ค่อนข้างสวยนะครับ ต่อมาตรงกระหนก ขออภัยครับ ต่อมาตรงขอบเหรียญนะครับ ตรงสามเหลี่ยมนี้ส่วนมาก ของแท้ ไม่ส่วนมากนะครับ คือของแท้ต้องคมนะครับ ต้องแหลมคมนะครับ ทั้งสองข้างเลย ของเก๊ จะมนๆไม่คมนะครับ ก็เป็นการแยกเบื้องต้นได้เลยนะครับ เก๊แท้ ถ้าใครมีอยู่ก็สามารถดูตามได้เลยนะครับ คำว่าสมุทรสาครคำว่าสมุทรสระอุนะครับก็จะมาเกยตรงขอบเหรียญนะครับ เห็นชัดเจนหรือเปล่า เนี่ยครับคำว่าสมุทรก็จะเกยตรง ขึ้นมาตรงขอบเหรียญนะครับ นะครับ ต่อมาก็ ดูขอบนะครับขอบเหรียญต้องปิ้น นะครับปิ้นมากปิ้นน้อยก็ต้องปิ้นตลอดมันจะมีปิ้นตามขอบแนวนะครับ ปิ้นมากปิ้นน้อยอย่างน้อยก็ต้องมีนะครับ ต่อมาก็จะมาดูขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญ ก็จะเป็น ตามยุคเลยครับเหมือน EP 1-3 ที่ผมแจ้งไป ก็จะตัด กินเนื้อเหรียญเข้าไปทำให้เกิด เนื้อแยกนะครับ ก็จะเป็นขาดครึ่ง เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็จุดจ่ายตังค์ผมสำหรับเหรียญนี้ก็จะอยู่ เนี่ยครับขอบด้านล่างเนี่ยครับ ก็จะตัดขาดครึ่งอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าใครมี เหรียญนี้แล้วก็กดเข้ามาในคลิปวิดีโอนี้เพื่อจะมาเทียบเก๊แท้นะครับก็สามารถดูไปพร้อมกันถ้าเหรียญของท่านเหมือนของผมก็คือแท้นะครับ ดู นี่ครับ จุดพิจารณานะครับ นี่ขาดครึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ เทียบ2เหรียญให้ดูนะครับ ชัดเจนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเบื้องต้น ในการดูเหรียญ หันข้างหรือเหรียญน้ำเต้านะครับ ออกวัดกาหลงปี 2525 นะครับการเช่าหาก็ต้องดูดีๆนะครับบางทีจะมีออก ที่วัดนาขวางนะครับ จะออกย้อนยุคนะครับออกวัดนาขวางก็ต้องเปรียบเทียบดีๆนะครับก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็เปรียบเทียบไปได้เลยเพราะว่าเหรียญนี้ออกปี 2525 ของวัดกาหลงนะครับท่านหลวงพ่อสุด ครับ ก็ถ้าใครมีอย่างนี้สนใจจะ แบ่ง ให้ผม หรือว่ามีราคาก็สามารถ เม้นใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าติดต่อมาทางเบอร์โทรก็ได้นะครับ ยินดีรับเช่าครับ งั้นก็เดี๋ยววันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ถ้ามีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันหรือว่ากดแชร์ให้ผมด้วยนะครับงั้นขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ